นี่แหละอยากให้ผู้นำองค์กรต่างๆพาพี่พาน้องพาคนเฒ่าคนแก่อย่าว่าแต่คนเฒ่าคนแก่เลย พาคนเข้าวัดเข้าวาเข้าหาศาสนานี่ละ พากันไปแต่เที่ยวทะเล พุ่นเพิ่นพากันไปเที่ยวน้ำตกพุ่นไปได้อิหยังมีแต่เสียเงินเสียคำสิ่งที่น้อมนำหัวใจก็บ่มี จังซี่ยังมันแม่นบ่แม่นว่า ตายแล้วยังพากันถามกันเข้ามาวัด มันบ่เกิดประโยชน์ คนตายแล้ว มาวัดมันบ่ได้เกิดประโยชน์มันบ่คือกันกับ ไก่ตายเด้ ไก่ตายหมูตายมันยังพอได้ ต้มได้แกงพอได้ปิ้งจักขีบเนี่ยเว้ย อันนี้คนตายอันไหนมันก็บ่มีความหมายจักแนว กินก็กินบ่ได้ ต้องคนตายกับหมูตายเป็นตัวนี่แล้วก็ตัดคอแล้วไปห้อยไว้กลางตลาด คนเห็นหัวคนเนี่ยแตกฮือโลด มันบ่มีสาระมันเอาหยังบ่ได้ แต่หัวหมูนี่ว่าหัวละ500น่ะมันแย่งกันซื้อโลด แล้วหัวคนมึงทั่ว แล่นแตก แล่น แตกหนีหมดล่ะตลาดห้างหมดล่ะ นั่นนึกว่า เนี่ย เขาวัดเขาว่ามันก็เขาตอนนี้แล้ว ดีกว่า นายกเพิ่นพา เขาวัดเขาว่า นายกหาล่างมองคน ไปหากินหาเที่ยวหาคุณทะลอกทะเลพุ่น มันไปมันบ่ได้ประโยชน์อิหยัง ในด้านจิตใจ พ่อแม่พี่น้องเฒ่าแก่มาป่านนี้แล้วมันสิไปไสได้ว่าสิไปวัดบ่มีดอก ของเฒ่าแก่แล้วเนี่ย รีบเร่งเอาตักสูงตักสวงเอา บุญใส่ตัวเจ้าของไว้ <coughs> ก่อนสิถึง มื้อสุดท้าย คนตายบ่เคยได้ทำบุญจักเทื่อ จ่ายมพิบาลถามก็บ่ฮู้จักสิตอบจั่งใด <laughs> เจ้าเคยทำบุญอยู่บ่บ่เพิ่นว่า เจ้าเคยไปวัดอยู่บ่บ่เพิ่นว่า บ่ว่า ไปวัดก็บ่ไปทำบุญก็บ่ทำเขาก็ไปซี้ไปทางพุ่นไปขับพุ่นไปหมอนหกซะไปเขาก็สิว่าซั่นตัว แต่สิเป็นอย่าสิพากันคิดจังซั่น อย่าสิเอาแบบอย่างอย่าเอาแนวนี้ เนี่ย มาสร้างความดีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ ฟ้าวเฮ็ดเอา มาบ่ได้ ทางนายกเพิ่นก็พา พี่น้องป้องปาย ทำบุญทำทานไปเข้าวัดเข้าวาเข้าหาศาสนา มาเขาไปเขาตอน เข้าวัดเขามาตอนหงายหน้าขึ้นมาว่านี่แหม แล้วก็หามกันเข้ามา มันสิมีประโยชน์อีหยัง เข้าใจอยู่ตัวหงายหน้าขึ้นฟ้าแล้วก็ ย่ำย่างได้บ่มาเด้ ก็หามกันเข้ามาอีกซ้ำอันซุ่มที่เพิ่นมาส่งก็มีแต่ใส่สูทดำมันบ่มีสูทขาวมีแต่สูทสกปรก สูทดำมันก็สูทสกปรกตัวเนาะ สูทเนี่ย สูทนุ่งดำห่มขาวมันก็ยังพอเป็นสัญลักษณ์ คำว่าสัญลักษณ์คือสีขาวหมายถึงสีสะอาด สีงาม สีคนบุญละไปบอกง่ายๆสีคนบาปก็สีดำๆเพราะของมันดำของมันเหมือนมันของ คนหลายคนถึงเปรียบเทียบกับของบ่ดี ย่ำมีชีวิตอยู่ก่อนว่าเขาว่าตายแล้วหงายหน้าขึ้นฟ้าให้เขาหามเขามาอีกซ้ำ มาก็บ่เกิดประโยชน์ หามเขาเตา เผาเท่านั้นตัว นี่มาจังซี่บ่ต้องมีไผหามเขามา จะได้บุญจะได้กุศลก็เฮ็ดเอาทั่ว ตอนมีชีวิตอยู่บัดบ่เฮ็ดจังที่ว่านั่นแหละ ญาติโยมบาลถามว่าเจ้าเคยทำบุญบ่ ก็บ่ฮู้จัก บ่เคยเพิ่นว่า เคยเข้าวัดเข้าวาเคยไปรักษาศีลอยู่บ่ก็ว่าบ่เคย ไม่คันบ่เคยจังซี่ก็มันบ่มีทางย่างตัวนี้บ่แปลงทางย่างให้เจ้าของพุ่นไปพุ่นไปเขาก็สิไปลงมรณะต้นตัว พอเอาเฮ็ดเอา ยัง บ่ทันเฒ่ากว่านี้ แต่ผู้เฒ่าก็ตามเถาะ หาเอาสิ่งที่มันเป็นสาระ พอได้ตัวเองได้ยึดได้เกาะไว้แน่ วันตาย มาตอนมีชีวิตอยู่กับบ่เคยได้เห็นอิหยังจักแนว พอตายไปแล้ว นิมนต์แต่พระไปสวด วันพระที่เริ่มสวดก็เคาะลงปุ๊ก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  รับศีลรับพรเด้อไอ้พ่อไอ้แม่เด้อเพิ่นว่า รับจังได๋นั่นมีชีวิตอยู่ก็ยังรับบ่ได้เนาะ สิฮู้ศีลฮู้พรบ่ไหน พระมาแล้วเด้อพ่อพระมาแล้วเด้อแม่เตรียมรับศีลรับพรเพิ่นว่า รับศีลรับพรมันก็รับแต่ตอนมีลมหายใจอยู่นี่ทั่ว เฮ็ดบุญเฮ็ดบาปมันก็เฮ็ดตั้งแต่ยังบ่ทัน ตายนี่ทั่ว นี่ตายแล้วก็สิไปฝากความหวังไว้กับ คนบ่มีจิตวิญญาณแล้ว พอพระขึ้นสิไปสวดกุศลาให้เท่านั้นล่ะ เคาะโลงปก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 โลด แต่งข้าวแต่งพาข้าวพาน้ำให้กินอย่างดี มาเด้ออีพ่ออีแม่ เพิ่นว่า มากินข้าวกินน้ำเด้อ ตอนมีชีวิตอยู่บ่เคยแต่งข้าวให้กินจักเทื่อ พ่อแม่อยากกินหยังให้ฟ้าวกินซะตอนเนี้ย ลูกเต้าเหล่าหลานก็พอสิหาอาหารมาให้อยู่ให้กินก็ฟ้าวให้กินตอนนี้ล่ะ ตอนมีปากมันงับได้นี่ล่ะ ตอนมีใจอยู่ในร่างกายร่างในสังขารนี่ล่ะ ของที่เอาไปให้คนตายกินก็เห็นแต่หมดแล้ว จะกินข้าวก็กินตอนนี้ล่ะ จะไปทำบุญก็ไปตอนนี้ล่ะ เฮ็ดบาปก็เฮ็ดตอนนี้ล่ะ คนตายไปแล้วหมู่นี้มีความหมายอิหยังเด้ หากพากันไปสิไปเอาดีแต่ตอนตาย ตอนบ่ทันตายนี่ความดีจักนิดจักหน่อยก็บ่เห็น เฮ็ดความดีจักนิดจักหน่อยก็บ่ได้ ที่เข้าวัดเข้าวารักษาศีล ไปทำบุญทำทานไปไสก็ไปบ่ได้ คาแต่ยาก บัดตายไปแล้ว ไอ้สิ่งที่เฮ็ดไว้ มันบ่ได้ไปกับเฮาจักแนวเด้ นี่ยังไคได้หัวหน้าผู้เข้าวัดเข้าวาพาเข้าไปทางที่มันถูกมันควร ได้หัวหน้าขี้เหล้ามันพาไปกินแต่เหล้าเด้ ได้หัวหน้าไปเที่ยวแบบโลกมันก็ไปแบบโลกเด้ คันได้หัวหน้าคนมีศีลมีธรรมมันก็สิพอนำได้เข้าวัดเข้าวาเนี่ย เขาให้เข้าวัดเข้าวาเพื่อหยัง เขาให้เข้าวัดเข้าวาเพื่อที่ให้ฮู้จักบุญฮู้จักบาปเด้ คนบ่เข้าวัดมันบ่ฮู้จักบุญเป็นจั่งใด จักบาปเป็นจั่งใดเด้ นี่แหละจั่งว่ามันมีนิทานพร้อมอันหนึ่งเขาว่า หยังบ่ คนบ่เคยเห็นบุญ บ่เคยเห็นบุญ ไอ้ผู้นี้ก็ไปแต่วัด อีกผู้หนึ่งก็บ่เคยไปวัดจักเทื่อ มึงไปวัดซุมื้อ มึงได้อิหยังล่ะอีนาง ข้อยก็ได้บุญแล้วว่าซั่น ให้เบิ่งดู เอามาแบ่งกันเบิ่งดูว่าซั่น กูก็อยากได้คือกันล่ะ ขอกูแบ่งเนี่ยนะ จักกะตา จักขันว่าซั่น ว่ามันแบ่งให้กันบ่ได้เด้ มันแบ่งบ่ได้ ให้ว่ามึงได้บุญ มันว่า ไอ้คนที่ถือของมันก็เลยจนปัญญา เพราะมันจนปัญญา มันเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ว่าเนี่ย มันก็เอามือเนี่ยแคะขี้ดังแล้วเนี่ย แคะขี้ดังได้ก็ป้อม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  ทำหัวไม้ขีดนี่ เอ้า ข้อยก็มีบุญเหลือหน่อย เหลือส่ำนี้แล้ว ข้อยสิแบ่งให้เจ้าว่าซั่น ก็แคะขี้ดังของตัวเองนั่นน่ะให้ พอให้ไปแล้ว แต่ว่างไว้ก็คุยกันไปคุยกันมา เป็นได้หูบ่มัวแต่คุยกันเรื่องบุญนี่ละ ไอ้มดมันบัดมาเอาก้อนขี้ดังน่ะมันเริ่มที่ขนก้อนขี้ดังไปก็พอดีงวกไปไปเห็นห้วย แม้แต่มดมันก็ยังอยากได้นอกบุญมันว่า ไปเว้าซ่ายังเว้าคน เป็นคนบ่อยากได้บุญมันก็เร็วกว่าไอ้มดน่ะติ พอเว้าเท่านั้นปั๊บก็โอ้ยย่านมันหายกลืนกินซะก่อนหน้าน่ะก็แล้วกินคือ กินก่อนกลืนกินก่อนขี้ดังไอ้เนี่ยที่เขาแบ่งให้ว่าเป็นบุญนั่นล่ะ พอกลืนกินแล้วว่าโอ้บุญนี่สีเข้มๆนอกก่อนว่าอยู่อ่ะรู้ว่าคน มันขนาดนั้นล่ะ มันบ่ฮู้จักบาปจักบุญนี่หยังอ่ะ ไปเฮ็ดบุญก็ขอเนี่ยหน้าเพิ่นว่า อาลังคนเพิ่นว่าให้เกาะแขนเกาะขาเกาะเอวไปนำแน่ เกาะสบายไปพร้อม เอาแต่สิพูดว่าเอาแต่สิเว้าถากถางกัน บุญมันอยู่ในการกระทำเด้พ่อแม่พี่น้องนี่ ก็ไปเฮ็ดหน้าน่ะเจ้าก็ลงทงลงท่าไป เจ้าก็ไปเฮ็ดให้หน้าเจ้า มันก็ เห็นกันทุกคนฮู้กันทุกคนนั่นก็คือไปเฮ็ดหน้า ขึ้นภูขึ้นผาเพราะว่าไปเฮ็ดไร่อยู่ทั้งภู นั่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดบุญมันก็ไปเฮ็ดอยู่ในวัดตัว เฮ็ดบาปมันก็ ไปเฮ็ดในสิ่งบ่ดี สิ่งเหล่านี้น่ะเพิ่นเว้าเอิ้นว่าบุญว่าบาป เพิ่นเฮ็ดบุญไว้เพื่อหยังเกิดมาทั้งชีวิตชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่บาป หาบ่แต่กรรม ตายไปแล้ววาสนาที่ใจยงพิบาลก็สิ คือลง หมอนหก ให้ได้ไปสวรรค์น้ำบ้านน้ำเมืองเขานี่แม้เราก็ได้เห็นว่าก็ได้ ให้เฝ้าเฮ็ดเอา มื้อนี้นายกเพิ่นพาพ่อแม่พี่น้องป้องไปได้ มากราบเอานั่นน่ะไปกราบเอาเทิงเจดีย์น่ะ กราบ น้อมกายวาจาใจลงใส่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์หลวงปู่เสาปู่มั่นปู่มหาบัวนั่น น้อมลงใส่เอานั่นล่ะเอาบุญนั่นน่ะ จะสิไปแข็งกระด้างยืนโดเดหลาย บ่มีหูจักคิดสิเอาบุญคิดเอาบุญก็คิดเอาบ่เป็นขี้โง่หลายจะเอาขี้ดังให้นั่นล่ะ แบบเดียวกันแล้วนี่ก็ได้ ไป มากราบเจดีย์ก็มาไปยืนโดเดอยู่ท่านเจดีย์ก้มน้อมกายวาจาใจ ลงใส่หัวใส่กระหม่อมเจ้าของ ก็เห็นบ่เป็นไปยืนเบิ่งบริขารไปยืนเบิ่งไป ยืนโดโดเดเดไปคือ ไม้คือตอไม้ขอนไม้ คนแบบนี้เอาบุญบ่เป็น เอาบุญเป็นมันต้องขึ้นไปแล้วไปก้มกราบลง ก้มกราบน้อมกายน้อมวาจาน้อมใจลงใส่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ก็ว่ามาเอาบุญ มาแล้วมาย่าง เด้อเด้อดาดาอยู่เห็นเขาไปนั่นก็สอบเบื้องนั่นสอบเบื้องนี่ สอบไปสอบมาเมื่อแล้วก็เลิกอ่ะกลับเถาะเฮาคนว่า มาวัดต้องเอาบุญนะมันได้เอาบุญนะมันเป็น นั่งอยู่ในรถในเรือท่านบ่ได้คุยกันก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธไว้ธัมโมสังโฆพวกนี้ นี่ล่ะบุญนะเนี่ยมื้อนี้ที่บอกบุญพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นบอกบุญโดยการแจกซอง แจกสติแจกปัญญาให้ฮู้จัก วิชาเอาบุญ บุญมันอยู่นำเฮาหมดแล้ว จังมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมาจากแวงน้อยขอนแก่นหมด ว่าจัง รถทัวร์ตั้ง6คัน มานี่บ่ได้มาหยังนายกมันพามาเอาบุญ เฮ็ดจังได๋จังสิเอาบุญได้ ก็เอากายเอาวาจาเอาใจนี่แหละ ตักตวงเอาบุญจังสิบอกพ่อแม่พี่น้องหลังจาก รับพรกินข้าวแล้ว พุ่น ไปก้มลง เอาหัวก้มลงกราบลง น้อมกายน้อมวาจาน้อมใจลงใส่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตำนี้พี่น้องก็ได้บุญแล้ว แล้วก็พากันเดินทำประทักษิณแต่ก่อนจัก3 รอบ อุตส่าห์มาแต่กวางแต่ไก่ มาจากขอนแก่นพุ่น มาก็เลยเอาบุญบ่เป็นมาเที่ยวซื่อๆคือกันเขาไปเที่ยวอัน ทะลงทะเล ก็นั่นเที่ยว ก็นั่นแล้วก็กลับบ้าน เอ้ามาอย่าให้เสียเที่ยวอย่าให้เสียที่เสียทาง ผมก็ว่ามาเอาบุญ ให้เดินทำประทักษิณรอบแรกให้บอกภาวนาพุทโธพุทโธ รอบที่สองให้ภาวนาธัมโมธัมโม รอบที่สามก็บอกว่าสังโฆสังโฆสามรอบเท่านั้นละ นี่ทางเดินไปสวรรค์ทางย่างไปสวรรค์ ทางย่างไปหมอนหกนั่นบ่ได้คิดถึงพุทโธธัมโมสังโฆนั่นล่ะทางไปหมอนหกแล้วนะ ถึงบอกว่า ผมก็มาบุญตั้งพวงตั้งไกล บ่แม่นธรรมดามาก็บ่ทันใส่บาตรซ้ำก็อยากมาใส่บาตรพระหลายๆบ่เป็นหยัง เอาไว้มื้อหน้า อันมีวาสนามีโอกาสวาสนาก็ค่อยมาใหม่ มาซ้ำนี่ก็ได้บุญแล้วเนี่ยบ่แม่นสิเอาบุญแต่ใส่บาตรดอก นี่กำลังฟังอยู่นี่ อันนั้นมันเป็นคตินะมันเป็นบุญแล้วนะนี่ถึงว่ามาสิบอกบุญ บ่แม่นบอกบุญคือการแจกซองว่าไปเฮ็ดนั่นนั่นไปเฮ็ดอันนี้ไปที่ทอดผ้าป่าไปที่ทอดกฐินมื้อนั้นมื้อนี้เด้อ อันนั้นก็มันก็บอกบุญโหดโพด นี่บอกบุญเอาโดยที่ว่าบุญบ่ต้องเสียเงินเสียคำเนี่ย ไปบริกรรมเอา นั่งในรถก็ภาวนาพุทโธ อยู่ไสก็ภาวนาพุทโธไว้ แม้แต่จะกลับบ้านกลับซองให้ระลึกถึงบุญถึงกุศลที่ตนได้กระทำนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ก็ได้บุญล่ะ ธัมมัสสวนมัย อานิสงส์แห่งการฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่นว่า ที่น้อมนำให้เจ้าของ ได้ยินได้ฟังสิ่งที่บ่เคยได้ยินได้ฟังที่ได้ยินได้ฟังแล้วฟังว่าท่านเขาอกเข้าใจก็สิเข้าใจไปเรื่อยๆเพิ่นว่านั่น สำคัญว่าเฮาสงสัยอันไหนนี่ถ้าฟังไปเรื่อยๆแล้วมันสิหายสงสัย เมื่อมันหายสงสัยแล้วคนเฮามันก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญตัวบัด คิดแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลมันบ่แม่นสิไปเลือกเอาบุญคือขี้ไอ้ขี้ดังน่ะ ที่เขาแคะให้ปั้นเป็นก้อนน่ะ เขาก็ย้อนมันโง่มันบ่เคยเข้าวัดเข้าวาเข้าหาศาสนาก็เลยบ่ว่าบุญ อยู่หม้องใดที่เอาบุญจังใดก็เอาบ่เป็น ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาในสังขารร่างกายพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา เพิ่นเอาได้หมด แต่พ่อแม่พี่น้อง บ่ใครได้ สนจิตสนใจเรื่องโตเจ้าของ ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ได้แนะนำเอาบอกเอา คือกันกับ งัวควายนี่แหละ มันเพิกไห้เพิกหน้าบ่เป็นก็ต้องจูงมันซะก่อน จนว่ามันเข้าห้องเข้าฮับแล้วมันก็ต่อไปมันก็ ห้องของมันเองดอกอันนี้คือกันแล้วเนี่ยมาวัดก็ถ้าถือ ผู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังไปวัดเพิ่นว่าไปหยังก็บ่ได้ อิหยังจังแนว คนไปวัดก็บ่ได้รวยคือผู้ขาดอกล่ะ เขาไปวัดบ่แม่นเขาสิไปเพื่อรวยคันไปวัดเพื่อรวยแล้วโลกนี้มันสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหม้องใดไปเฮ็ดบุญ คำว่าบุญคือความฉลาดฮู้จัก โลกนี้โลกหน้าฮู้จักอันใดเป็นบุญเป็นบาปฮู้จักอันใดดีอันใดชั่ว ฮู้จักว่าชาตินี้ชาติหน้าเป็นจังได เขาให้ไปเพื่อศึกษาสิ่งหมู่นี้ ไปฟังสิ่งหมู่นี้ แล้วก็ไปเลือกเอาแต่สิ่งดีๆบัดนี้นี่แหละจังบอกพ่อแม่พี่น้องเอาบุญก็เอาจังซี่ตัว นี่แหละบอกบุญ บอกว่าคุณขึ้นไปกราบเอาเรื่องพระธาตุเจดีย์พุ่น มีแต่ของดีๆคือของพระพุทธเจ้า นี่ก็ดีธรรมคำสอนของพระองค์ก็ดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ตั้งแต่พระสงฆ์สาวกรุ่นแรกๆมาจนเรื่อยมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่เสาปู่หมั่นปู่มหาบัวนี่พุ่นไปกราบเอาไป แบ่งบุญเอาน้ำเพิ่นไปกราบเอากับเพิ่นนั่น ยามตายไปแล้ว มันจังสิมีคำตอบเนี่ย จ้ายมบาลยมทูตถามเรื่องบุญเรื่องบาปก็บ่ฮู้จักนี่โอ้ย เกิดมาจักสิเกิดมาเฮ็ดหยังเกิดมาบ่ฮู้จักบุญจักบาป มาอยู่ในโลกให้มันโลกซื่อๆมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายถิ่มซื่อ คนเฮามันเกิดมาคันบ่ได้พ้อพระพุทธศาสนา บ่ได้นำพาตัวเองเข้าวัดเข้าวาขาดทุน กันว่าสิได้กำไรจากการค้าการขายเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็ตามก็มันก็ตายถิ่มคือเก่าตายมันนั่นล่ะ สิ่งนั้นมันบ่ได้เป็นสาระมันเพิ่งบ่ได้เด้ เพิ่งบ่ได้ตลอดเด้อายุ80 90ปี100ปีมันก็ตายแล้วสิ่งที่เฮาหวังเพิ่งพา ไปทางหน้าเนี่ยคือบุญนี่ควรตักตวงเอา เช่นการให้ทาน รักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนาพวกนี้นี่มีแต่บุญทั้งนั้นแหละเนี่ยบุญบ่ต้องเสียเงินเสียคำ บุญบ่ต้องแจกซองผ้าป่า แต่บุญมันเฮาหาเอาเองด้วยสติด้วยปัญญาของเฮานี่ มามื้อนี้เอาหูมาฟังอรรถฟังธรรม เอาขาเอา ย่างเข้ามาวัดมาว่า ดีกว่าเขาหามเข้ามาโดยที่บ่ฮู้โต อย่างที่ว่านั่นแหละ เขาวัดเขาว่ากับเขาบ่เป็นจนกระทั่งหามเขาหามกันเข้ามาหามกันเข้ามาก็บ่ได้หามมาหยังหามมาเผาถิ่มซื่อๆมันบ่เกิดประโยชน์ นี่เอาเนี่ยเอาหูตาแขนขาที่ยังพอ มีเวลามีชีวิตจิตใจอยู่นี่อยู่ในสังขารร่างกาย เอาไปเฮ็ดบุญ นำตัวมันไปมีขาพามันย่างเข้าวัด มีหูก็ไปฟังอรรถฟังธรรมเนี่ย ฟังแต่หมอลำหลาย อันการฟังหมู่นี่นะมันเฮ็ดให้ฮ้อนฟังอรรถฟังธรรมมันเฮ็ดให้ชุ่มเย็น เพราะนั้นมีหูเพิ่นจะให้มีหูสองหูไว้ให้มีตาสองหน่วยไว้ ส่วนหลาย แขนก็คือกัน ขาก็คือกัน เกิดขาหนึ่งเข้าถลำไปเหยียบแนวมันบ่ดีขึ้นมาเช่นไปเหยียบไฟมันก็ต้องทกขาออกเลยขาหนึ่งต้องเหยียบออก เต้นออก อันนี้สิเดแต่ขาลงหมอหน้าหก ก็เอาขาหนึ่งไว้พอได้เต้นข้างยางออกมานี่แม่ อันมีแต่หูก็ฟังแต่เรื่องของกิเลสก็มีหูอีกหูหนึ่งไว้ฟังอรรถฟังธรรมไว้นี่แม่ล่ะ มีตาคือกันเอาไปเบิ่งแต่แนวมันบ่ดีบ่ดีแนวดีๆก็เอาไปเบิ่งแน่เพิ่นอยากให้มีสองอัน ก็มีดังสองหู ดังเฮาก็มีหูผู้ดังสองหูนี่ก็ กันหาดังหนึ่งมันตันไว้ดังหนึ่งมันบ่ตันเฮาก็ยังสิพอสิได้หายใจอยู่เด้ เพราะนั้นไงมีสองเพราะนั้นมันมีโลกมันก็มีธรรม มันมีนรกมันก็มีสวรรค์ มันมีบุญมันก็มีบาปอยู่เนี่ยมันมีมืดมันก็มีแจ้งอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันมีสองสองสองก็มีผู้หญิงมันก็ยังมีผู้ชาย บ่นับกระเทยนะไม่ได้หล่ะ อันนั้นที่จริงไปบอกกระเทยก็ตามหรอกมันก็คือผู้ชาย อันพวกมันเป็นทอมมันก็คือผู้หญิงนั่นแหละแล้วไปบอกเอาตามภาษานั่นซื่อๆจริงๆแล้วมันก็คือผู้ชายกับผู้หญิงแค่นี้เอง แต่มันเป็นไห้ซื่อหรือน้ำไปจังซั่นจังซี่ซื่อๆ เพราะฉะนั้นดีใจที่พ่อแม่พี่น้อง ได้พากันเข้าวัดเข้าว่าเข้าหาศาสนาซุมื้อนี้พากันหลงทางหมด เห็นคนเข้าวัดซุมื้อนี้บ่ได้เห็นใส่ชุดขาวคือแต่เก่าแล้วใส่ชุดดำๆไป แต่บอกง่ายๆคือไปสมคนตายนั่นเอง พากันแห่กันเข้าไป ชุดขาวๆจังซี่มักสิใครบ่ได้มีบ่ได้เห็น นี่แหละชุดขาวนี่แหละชุด มันแสดงถึงความบริสุทธิ์ความใสสะอาด ความขาวสะอาดความบ่มีมลทิน มันยังเนืองนุ่งขาว ผมขาวจังซี่ หมู่เฮาเข้าวัดซุมื้อนี้มีแต่ชุดดำไปหมด ชุดอะไรไว้อะไรเพิ่นว่าชุดไว้ทุกข์ทุกข์มันสิเป็นคนที่เอาไว้หมดใด มันกัดกร่อนหัวใจมันทรมานหัวใจสิไปไว้มันเฮ็ดหยังทุกข์ โลกมันเป็นจังซั่นเขาจักสิว่าไหนบอกไปเขาสิว่าขวางโลก จริงๆแล้วทุกข์นี่ผู้ใดอยากทุกข์แน่มะว่ามาเบิ่งดู สิงสาราสัตว์มันถือรังแกมันฮ้องอากอากมันแม่นเนี่ยมันย่านมันเจ็บเด้น่ะมันทุกข์ มันก็บ่อยากพ้ออยากเห็นคือกัน ทุกข์ มนุษย์ทั้งหลายนี่ว่าสุดไว้ทุกข์คนว่าไปไว้มันเฮ็ดหยังมันบ่แม่นแน่สิเอามาเก็บมาไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นให้หนีออกจากทุกข์พุ่นให้ไปนิพพานพุ่น อย่าเอาทุกข์มาแขวนคอเจ้าของ มันก็ทุกข์อยู่ตลอดไปที่บัดนี้มาฮ้องไห้ฮ้องห่มเศร้าโศกเสียใจ เพราะอิหยังเพราะมาเอาทุกข์มาไว้อยู่ในตัวเจ้าของเด้ ผิดกับพระพุทธเจ้าเพิ่นให้ปฏิบัติ ให้พ้นจากทุกข์ให้ภาวนาให้พ้นจากทุกข์ให้คนนี่ทั้งหลายนี่ฮู้จักทุกข์แล้วก็ละทุกข์ออกซะคันบ่ละมันก็คือกันเอาไฟมาจี้เจ้าของมันก็ฮ้อนอยู่จังซั่น จะเห็นพ่อแม่พี่น้องเขาวัดเขาว่า ทุกมื้อนี่มีแต่สุดดำ สุดขาวๆแบบนี้บ่ค่อยมีกัน นี่ก็ดีนายกเพิ่นพาเขาวัดเขาว่า เจ้าของพาเจ้าของเขาบ่ได้ บางเทื่อก็บ่มีเหตุมี เหตุมีปัจจัยก็พอที่เขา ก็อาศัยผู้หัวหน้าพาเขา ได้หัวหน้าดีมันก็ดีเด้ หัวหน้าเป็นโจรมันก็เป็นโจรเด้ หัวหน้าเป็นคนขี้บาปก็ไปทำบาปเด้ หัวหน้าเป็นคนบุญเฮาก็ได้ทำบุญนำเพิ่นเด้ มื้อนี้ถือว่ามันเป็น มื้อมงคลสำหรับตัวเจ้าของ อยู่แวงน้อยขอนแก่นเหมือนยังพากันหลั่งไหลมา ว่ามาเอาบุญความจริงแล้วบุญมันบ่ได้อยู่วัดแสงธรรมบุญบ่ได้อยู่ ขอนแก่นดอกบุญมันอยู่ในมีสติมีปัญญาภาวนาพุทโธอยู่นี่นี่ เฮาเฮ็ดบุญบ่ใดได้บุญบ่นั้นเฮ็ดดีบ่ใดก็ได้ดีบ่นั้นคือคนเฮ็ดชั่วล่ะไปเฮ็ดชั่วบ่ใดเขาก็มันก็เป็นชั่วบ่นั้นคือกัน เว้นนี่คันผู้ใดไปก่อความบ่ดีบ่ดี ไปสร้างความบ่ดีปั๊บตำรวจเขาจับได้ เขาสิจับได้มันเขาเห็นนั่นล่ะ นั่นแหละเฮ็ดบุญบ่ใดมันก็ได้เป็นบุญเฮ็ดบาปบ่ใดมันก็ได้เป็นบาปเพิ่นว่า บุญบาปมันอยู่ในการกระทำอยู่ในกายวาจาใจของไผของมัน พี่น้องนำกายวาจาใจมาสู่วัดแสงธรรมนี่ล่ะ เพื่อสิมาเอาบุญอยู่วัดแสงธรรม เพิ่นว่า มันได้เที่ยว มันได้สนเสเฮฮา มันได้มาเปลี่ยนที่ ได้มีเจดีย์มากราบมาไหว้เพื่อจะเอาบุญ เพราะอยู่บ้านมันวาดภาพเอาบุญบ่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นได้ไปเห็นบ่อนนั้นบ่อนนี้แน่ เพราะนั้น ว่าซั่นมันสิไปฮอดอินเดียนี่ มันไปเอาบุญอินเดีย หม่องพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน หม่องใดพอสิเอาบุญได้ ปรุงแต่งเอา บุญมันอยู่ในตัวเจ้าของนั่นแหละ คือบาปนั่นแหละ ปรุงแต่งให้มันเป็นบาปมันก็เป็นบาป ปรุงแต่งให้มันเป็นบุญมันก็เป็นบุญละ เฮ็ดไร่มันก็ได้ไร่ล่ะ เฮ็ดนามันก็ได้นาล่ะ ปลูกข้าวก็ได้ข้าวล่ะ ปลูกแตงโมมันก็ได้แตงโมตั๊ว ไปเฮ็ดดีมันจะได้ชั่วจั่งใดเนาะ เฮ็ดชั่วมันจะได้ดี มันบ่มีเด้ บุญมันก็ต้องเป็นบุญ บาปมันก็ต้องเป็นบาป เอาฟ้าวเฮ็ดเอาเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง ซ้ำสังขารร่างกายมันยังบ่ทันได้ตาย เอาสิ่งหมู่นี้เฮ็ดบุญ ส่วนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดหน้าที่การงานตามความจำเป็นของไผของมัน เฮ็ดเพื่อหยังก็เฮ็ดเพื่อหัวใจที่มันปฏิมาอาศัยร่างกายอันนี้ เมื่อสังขารร่างกายมันยังบ่ทันแตกทันดับ จิตใจดวงนี้มันบ่ทันมีหยังให้มัน บ่มีหยังให้ก็เฮ็ดบุญให้ เอาบุญให้มัน ก่อนที่ว่าสิจากโลกนี้ไป บอกง่ายๆคือก่อนตายนั่นแหละ ให้ได้สร้างบุญไว้หลายๆซะก่อน มันบ่แม่นที่ว่าตายบุญตายไปแล้ว รอให้ลูกหลานทำบุญหา ลูกหลานบางคนมันสิไปทำบุญหาได้ หาก็มันก็แทบสิบ่ได้ทำเด้